วันนี้เวลา 9:10 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระสงฆ์และคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พระครูประดิษฐ์ศาสนการเจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอินและเจ้าคณะตำบลพลวงอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีและคณะเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นำคณะกรรมการร้านกระทรวงพาณิชย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คณะกรรมการร้านสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายพงชัยเศรษฐีวันกรรมการบริหารบริษัทไทยฟ้าและเศรษฐีวันกรุ๊ปจำกัดและคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อช่วยเหลือสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนางธิดาพรสมิตสิริประธานกรรมการบริหารบริษัท P&S โดโลไลม์จำกัดและบริษัทในเครือ P&S และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ปรับสภาพดินเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายวัลลภ มานะธัญญาประธานกรรมการบริษัทบางซื่อโรงสีไฟเจียเม้งจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารเพื่อพระราชทานศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายพรชัยจุฑามาศเจ้าหน้าที่งานในพระองค์นักวิชาการเกษตรระดับ 10 สำนักพระราชวังนำคณะผู้บริหารบริษัท MPB5 ประเทศไทยจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานโครงการวิจัยฟื้นฟูปะการังแบบอาศัยเพศในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พลโทสุรชาติจิตแจ้งนายกสมาคมศิษย์เก่าโยธินบูรณะนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันวิ่งการกุศลโครงการจิตสำนึกรักไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสมพงษ์นครศรีประธานกรรมการมูลนิธิคุณากรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการและที่ปรึกษามูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2563 ต่อมาเวลา 14:13 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ คณะกรรมการร้านกาชาดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2561 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คณะกรรมการร้านกาชาดมหาวิทยาลัยรามคำแหงประจำปี 2559 และประจำปี 2561 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภัตราลีลาภิวัฒน์กรรมการและเลขานุการมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายบุญเลิศชาติวิวัฒน์พรชัยและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี นางสาวชัชนีอนันต์วัฒนพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท DSG International ประเทศไทยจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ นายจิรโชตินุชิตผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทสหวิริยาสตีลอินดัสทรีจำกัดมหาชนนำคณะผู้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลคนเหล็กมินิมาราธอนครั้งที่ 12 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดกิจกรรมสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เวลา 15:10 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมนำผู้ได้รับรางวัลศิลปินศิลปาธรประจำปี 2562 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติประกอบด้วยนายณทีอุดฤทธิ์สาขาทัศนศิลป์นายอานันต์นาคคงสาขาดนตรีนายดำเกิงทิตปิยศักดิ์สาขาศิลปะการแสดงนายสยมภูมุกดีพร้อมสาขาภาพยนตร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญเสริมเปรมธาดาสาขาสถาปัตยกรรมและรองศาสตราจารย์สิงห์อินทรชูโตสาขาศิลปะการออกแบบ เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดธาตุทองพระอารามหลวงเขตวัฒนาในการพระราชทานเพลิงศพนางอาภรณ์นิสาลักษณ์ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2563 สิริอายุได้ 96 ปี นางอาภรณ์นิสาลักษณ์เป็นบุตรีของขุนอาเทศคดีกลอนมลิกามาศกับนางพร้อยมลิกามาศเกิดเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2467 ที่บ้านท่าชี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดท่ามอนจังหวัดนครศรีธรรมราชระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยกรุงเทพมหานครและโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษารุ่นที่ 3จากนั้นได้ศึกษาต่อและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปี 2490 ด้านการทำงานเริ่มจากการเป็นครูที่โรงเรียนสุกิจและมีโอกาสได้เข้าทำงานที่บริษัทเดินอากาศไทยมีส่วนร่วมในการจัดตั้งบริษัทการบินไทยเมื่อมีการจดทะเบียนจัดตั้งเป็นบริษัทการบินไทยจำกัดขึ้นในปี 2503 นางอาภรณ์นิสาลักษณ์จึงได้ย้ายไปทำงานในตำแหน่งผู้จัดการแผนกสำรองที่นั่งและบัตรโดยสารเป็นคนแรกและอยู่ในตำแหน่งจนเกษียณอายุในปี 2528 ด้านชีวิตครอบครัวนางอาภรณ์นิสาลักษณ์สมรสกับนายธนูนิสาลักษณ์มีบุตร 5 คนนอกจากจะปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วยังคอยอบรมเลี้ยงดูบุตรให้เป็นคนดีรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ช่วยเหลือสังคมผู้ตกทุกข์ได้ยากเสมอมาจึงเป็นที่รักใคร่ของญาติมิตรและผู้ที่ได้พบพูดคุยเสมอมา